ตอนนี้นะครับมือถือที่ผมคิดว่าถ่ายรูปได้ดีที่สุดนะครับในความเห็นของผมเนี่ยก็คือเจ้าตัว หัวเว่ย นะครับ P สี่สิบ Pro Plus นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจ เจ้าตัว Gaming Smartphone ตัวใหม่เนี่ยอย่าง ASUS ROG Phone ห้า เนี่ย ผมได้เปรียบเทียบรูปถ่ายนะครับ ในมือถือสมาร์ทโฟนนะครับของ สอง ตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปติดตามกันนะครับไป แล้วก็ทุกคนชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับไปเลย โดยที่รูปแรกนะครับผมจะถ่ายด้วย ROG Phone ห้า ก่อนแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นรูปของตัว หัวเว่ย P สี่สิบ Pro Plus นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูเนี่ยทาง ROG Phone ห้า เนี่ยการทำ เอช ดี อาร์ หรือว่า High Dynamic Range เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับส่วนในตัวของ P สี่สิบ Pro Plus เนี่ยสีจะค่อนข้างสดนะครับ เอช ดี อาร์ เนี่ยอาจจะไม่ค่อย แรงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวผมจะมีการซูมเข้าไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าดูจากด้วยตาเปล่าๆเนี่ยจะรู้สึกว่า P สี่สิบ Pro Plus เนี่ยเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซูมเข้ามาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า รายละเอียดของภาพหรือว่าการทำ High Dynamic Range ของภาพเนี่ย ROG Phone ห้า เนี่ย ทำได้ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในตัวของ P สี่สิบ Pro Plus เนี่ย จะค่อนข้างสีสีเนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะออกไปทางสดมากกว่าความจริง ไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถามว่าภาพไหนดูสวยมากกว่ากันเนี่ยผมส่วนตัวผมเองนะถ่ายย้อนแสงเนี่ยสวยเท่ากัน ส่วนรูปนี้นะครับเริ่มจะมีความแตกต่างแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราดูด้วยตาปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้นะครับเนื่องจากสีสันของมันเนี่ยอาจจะคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ดูในตัวของ P สี่สิบ Pro Plus นะครับรูปนี้เนี่ย ฟ้าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะออกขาวมากกว่าอม ฟ้าฟ้านะครับซึ่งมันเป็นตรงกับสีที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราซูมเข้าไป เนี่ยอันนี้คือตัวของ ROG Phone ห้า นะครับรู้สึกว่า พอซูมภาพเข้าไปเนี่ยภาพความละเอียดของภาพเนี่ยจะไม่ค่อยละเอียดมากสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ Pixel Binning นะครับใช้เป็นกล้องโหมดออโต้ธรรมดาเลยนะครับส่วนในตัวของ P สี่สิบ Pro Plus เนี่ย จะรู้สึกได้เลยนะครับพอซูมเข้ามาเนี่ยซูมเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าภาพค่อนข้างที่จะคม มากกว่าเจ้าตัว ROG Phone ห้า อยู่พอสมควรเลยนะครับดูจากในเรื่องของคนนะครับแล้วก็ป้าย แล้วก็นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะครับของเจ้าตัว ROG Phone ห้า ที่ทำให้เรารู้ว่า High Dynamic Range เอช ดี อาร์ Mode ของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ หรือว่า aggressive นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพมันจะออกมาค่อนข้างที่จะไม่สมจริง แต่ว่าในเรื่องของแสงเงาเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าพูดในเรื่องของสีที่มันตรงกับตาที่เราเห็นนะครับ ธรรมชาติมากกว่าเนี่ยหัวเว่ย พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะซูมเข้าไปที่ป้ายนะครับ เราจะเห็นป้ายของทาง ROG Phone ห้า เนี่ย ก็ถ้าดูอย่างเงี้ยมันเหมือนจะชัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราเนี่ยเปรียบเทียบ กับเจ้าตัว พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่า ความชัดเนี่ย พี สี่สิบ Pro Plus ทำได้ดีกว่านะครับ เราสังเกตได้ที่พวกตาม ต้นไม้นะครับ แล้วก็ใบไม้ต่างๆเนี่ยความคมของภาพเนี่ย ได้จาก พี สี่สิบ Pro Plus มากกว่า แล้วก็ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายในที่แสงน้อยกันนะครับ โดยที่รูปแรกเนี่ย ROG Phone ห้า เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราถ่ายกดถ่ายเลยเนี่ยนะครับ โดยที่ยังไม่เปิดโหมด Night Mode เนี่ยมันก็ถือว่ารายละเอียดใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันจะมาเสียตรงพวกขอบข้างๆนะครับ จะไม่เหมือนกับเจ้าตัว พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายเทียบกันจริงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้ว่าสองตัวนี้เนี่ยมันแตกแตกต่างกันมากไหมนะครับ จะต้องมีการซูมนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมีการซูมในเรื่องของขอบนะครับ จะทำให้เรารู้ว่า อันนี้คือขอบของตัว ROG Phone ห้า นะครับ จะ ถ้าดูดีๆเนี่ยตรงตัว B ตัว D เนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่ามันจะผิด กับตัวของ พี สี่สิบ Pro Plus สังเกตไหมว่าความคมแล้วก็สีของเขาเนี่ย ทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าสดกว่านะครับ ส่วนในมุมอื่นๆเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึง ผมเลย ซูมไปที่ทางมุมของเขานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอีกรูปหนึ่งของ ROG Phone ห้า ถ้าเกิดว่าเราเปิด Night Mode เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ทำได้ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเปิด Night Mode ของ ROG Phone ห้า เดี๋ยวจะทำการเทียบกับ พี สี่สิบ Pro นะครับ พอเทียบปุ๊บเนี่ยสังเกตไหมว่า มันดูไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าในรูปสองรูปนี้เนี่ย ผมบอกก่อนว่าผมประทับใจในตัว ROG Phone ห้า ในเรื่องของ ตัวหนังสือเวลาที่เราซูมเข้าไปนะครับ นี่ สังเกตตัวหนังสือนะครับ ตัว อี เอ็กซ์ บี ตรงนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับตัว พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ย รู้สึกว่าความคมเนี่ย เจ้าตัว ROG Phone ห้า เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะคม กว่านะครับ ในตัวของ พี สี่สิบ Pro Plus อันนี้คือมันมันก็ต้องดูเป็นรูปๆไปนะครับ มันจะดูเฉพาะแค่รูปสองรูปแล้วก็ตัดสินเลยไม่ได้ ต่อมาก็จะถ่ายในที่แสงน้อยแบบ ยากๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตอนนี้ผมเปิด Night Mode ถ่ายอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาถ่ายด้วยเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันจะรู้สึกว่า มุมมันจะกว้างกว่าของตัว Pสี่สิบ Pro Plus นะครับ เดี๋ยวจะลองสังเกตไหมว่านี่ผมถ่ายด้วยเลนส์ Ultra Wide ของ Pสี่สิบ Pro Plus นะครับ สังเกตเราจะรู้เลยนะครับว่าความกว้างเนี่ยแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซูมเข้าไปนะครับ โดยที่สังเกตที่ตัวหนังสือที่ประตูนะครับ เจ้าตัว ROG Phone ห้า เนี่ย เราจะไม่สามารถอ่านตรงตัวหนังสือที่ติดอยู่ตรงประตูกระจกได้นะครับ แต่ว่าเราจะสามารถอ่าน เกือบๆจะอ่านได้นะครับ ในตัวของ Pสี่สิบ Pro Plus ในโหมด Night Mode ของเขานะครับ ซึ่ง เก็บรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าประทับใจในตัวของเลนส์ Wide เลนส์ Ultra Wide ของเขานะครับ ส่วน เซตสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรูปเซลฟี่นะครับ เซลฟี่ในกล้องของ ROG Phone ห้า เนี่ยจะเป็นกล้องแบบ Fixed Focus นะครับ จะไม่ได้เหมือนกับเจ้าตัว Pสี่สิบ Pro Plus นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะมีการทำ Auto Focus ได้ด้วยในเลนส์ของกล้องหน้านะครับ แต่ว่ารายละเอียดจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เนี่ยจะต้องทำการซูมเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยดูจากสีสันเนี่ย พีสี่สิบ ผมชอบสีสันของ Pสี่สิบ Pro Plus มากกว่า แต่ว่าหลังจากที่เราซูมเข้าไปเนี่ยสังเกตรายละเอียดบนหน้านะครับ คือตอนนี้ต้องใส่หน้ากากอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ดูเฉพาะบางจุดนะครับ จะรู้ว่าเจ้าตัว Pสี่สิบ Pro Plus เนี่ยเก็บรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าสีสันเนี่ย ทำได้ดีกว่าในที่กลางแจ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว skin tone ต่างๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันในคลิปหน้านะครับ